คำถามยอดฮิตอยากปั้นกล้ามท้องค่ะพี่รุ้ง แต่ว่าเกร็งท้องยังไงดีคะ คำถามนี้รู้สึกบาดหัวใจเล็กน้อยนะคะกำลังจะบอกว่าเหมือนคุณถามว่าช่วยสอนหายใจหน่อย ถ้าเราปิดปากปิดจมูก แล้วเราจะหายใจได้ไหมคะ พูดเล่นนะคะกำลังจะบอกว่า พยายามดูคลิปของต่างประเทศนะคะ น้อยคนมากที่จะมีการถามว่าเกร็งท้องเกร็งยังไง หรือว่า crunch ยังไงนะคะ งั้นสอนง่ายๆนะคะ เกร็งท้องนะคะ โฟกัสที่ท้องนะคะ ถ้าเกร็งท้อง กัดฟันแบบนี้ แล้วเอามือชกท้อง นี่คือการเกร็งท้อง แต่ถ้าเราไม่เกร็งท้องแล้วมีคนชกท้อง เสียงมันจะดังแปกแปกแปก เห็นไหมคะ แล้วเราก็พูดไปด้วย นี่คือไม่ได้เกร็งท้องเลยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณถามว่าเกร็งท้องเกร็งยังไงคะ พี่รุ้งรู้สึกว่าลำบากใจในการอธิบาย มันเหมือนให้สอนว่าหายใจยังไง หายใจต้องบอกไหมคะว่าหายใจเข้าทางปาก หายใจเข้าทางจมูก ซึ่งคงไม่ต้องบอกนะคะ ถ้าเราปิดปากอยู่ก็ต้องหายใจออกทางจมูก หรือหายใจเข้าทางจมูกนั่นเอง ถูกไหมคะ เป็นช่องทางการผ่านของลมนะคะ หรือจะเป็นผายลมทางก้นนะคะ อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ เป็นทางออกของลมเช่นกันนะคะ ดังนั้นการเกร็งท้องหรือว่าเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เพราะเราต้องการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วถ้าเราเกร็งแขนล่ะคะ ก็คือการสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อหน้าแขนนั่นเองนะคะ นี่คืออาการเกร็งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เกร็งเลยเป็นยังไงคะ เห็นไหมคะ เหวี่ยงเฉยๆ สิ่งที่ได้คืออะไรคะ ได้แค่ข้อศอก ใช่ไหมคะ กับข้อมือนะคะ แต่ถ้าเกร็งเป็นยังไงคะ เห็นไหมคะ มันมีความเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เวลาเรายกดัมเบลขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อหดตัว เวลายืดออก กล้ามเนื้อยืดตัวนะคะ เราจึงต้องเกร็งกล้ามเนื้อ ขณะที่เราต้องการฝึกกล้ามเนื้อส่วนนั้น นั่นคือเทคนิคนะคะของการสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อ สะโพก ถ้าเราจะปั้นสะโพก เราก็ต้องเกร็งสะโพกนะคะ ก็คือบีบสะโพกนั่นเองนะ สังเกตได้ว่าถ้าเกร็งสะโพกจิ้มเข้าไปมันก็จะเด้งออกแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่เกร็งนะคะก็นุ่มนิ่ม ลองสัมผัสดูนะคะ การเกร็งท้องจะไม่ใช่การเขม่วท้องนะคะ เขม่วท้องเป็นยังไงคะ เหมือนเรากั้นลมหายใจ แล้วก็กดท้องลงไปข้างล่างถูกไหมคะ นั่นคือการเขม่วท้อง แต่ใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อไม่ได้นะคะ ต้องเกร็งนะคะ นี่คือเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ลองฝึกดูนะคะ พี่รุ้งก็พยายามจะอธิบายให้ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ทุกวันนี้ที่เรายืนอยู่เราก็เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นแหละ